โอ้ขอบคุณสถานที่ด้วย ขอบคุณครับสถานที่คือ
Paddy Dev Studio เป็นบ้านรุ่นพี่ที่ก็เป็นยุคสาวรีอ่ะที่เรา
โอ้
ขอความช่วยเหลือจากพี่สมัยก่อนที่เขาแบบเปิดร้านเขียนรูปอยู่ที่สาวรีเราก็ไปฝากมีดฝากปืนเขาตลอดอ่ะ
อ๋อพี่ดี้นี่เอง
ใช่ไหม ใช่แต่พี่เขาอยู่แถวบ้านบ้านติดกันไง
บ้านติดกันเลยแหละ
ใช่บ้านติดกันเลยล่ะเขาก็มี อยู่ มีทุกเรื่องราวที่อยู่พร้อมพวกเราในเวลานั้นน่ะหลายเรื่องอยู่แต่วันนี้เขากลายเป็นศิลปินไปแล้วเป็น artist ไปแล้ว
อืมอืมอืม อืม
เป็น artist ใหญ่ไปแล้ว
ใช่ เป็นเดี๋ยวขอนั่งคุยเรื่องงานศิลปะอีกสักนิดหนึ่ง
อืม
นะอ่ะมาบ้านพี่เกเรแล้วเฮ้ยมาบ้านพี่เกเรไม่รู้จะหิ้วอะไรติดไม้ติดมือนี่ของใครเนี่ย ของมึงเด
ใช่
ไอสัตว์แท้ไว้ยับยับเลย <laughs> มาต้องหยิบจานมาใบ
โอ้โหดูของพี่สิครับ
ของโต้อีกใบหนึ่ง ทีมงานกูกินหรูอยู่สบาย อ่ะ ก็กินง่ายๆอยู่กันง่ายเมื่อก่อนอยู่กันลำบากกว่านี้อีกยังอยู่กันได้เลย
ก็ต้องแย่งกันกินนะสมัยก่อนนะทอดไข่มาข้าวมาโอ้โหก็แบบต้องกินเร็วอ่ะ
ใช่ มาใช่ต้องกินเร็ว
งั้นแดกไม่ทัน
<laughs> กูเนี่ยโตกินเร็วเลย
ขนาดบิลลี่แม่งถุยน้ำลายใส่อ่ะแม่งยังกินกันเลยนะแบบ
เออ บ้าน ถ้าพอมาบ้านเพื่อนแล้วรู้เลยว่าพอมาบ้านเพื่อนเนี่ย มันมีครัวมีอะไรแต่มันเด็กไงถ้าใครทำขึ้นมามันก็แบบ
อืมอืม
ปุ๊บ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 ต้องกินเร็วเท่านั้น
ความหิวจะเป็นยังไงอ่ะจะรู้เวลาไปบ้านเพื่อนอ่ะ
เออบ้านเพื่อนนี่ก็สนุกดีนะไปบ้านเอกแม่กอง
คือ
ที่บอกว่าไปบ้านเอกแม่กองพอเปิดตู้กับข้าวมามีปลาทูนอนอ้าปากอยู่ตัวละ <laughs> ทำไมยุคนั้น มันก็อุดมสมบูรณ์ทำไมไม่มัน
ไม่เขาก็ไม่ได้เตรียมว่าจะใครจะมาบ้านหรือว่าอะไรเงี้ย ถ้าเราบอกล่วงหน้าเนี่ยหนึ่งเขาอาจจะมึงไม่ต้องมานะเพื่อนมึงอ่ะ
<laughs> เพื่อนมึงไม่ต้องมาเลย
คือเราไปแบบฉุกเฉินกระทันหันมันก็ไม่ได้มีอะไรให้เรากินอยู่แล้ว
อืม
และร้านค้าแม่งกลางคืนแม่งก็หาไม่ได้เมื่อก่อนไม่มีเซเว่นน่ะ
โอ้โห ใช่
ยุคเราไม่มีเซเว่นนะเว้ย
ไม่มี
ร้านสะดวกซื้อนี่หายาก2-3 ทุ่ม4 ทุ่มเขาปิดแล้ว
อืม
แล้วพวกเราแม่งอยู่กันแบบว่านั่นน่ะพักค้างคาวยันเช้าอ่ะ
อืม พูดแล้วก็คิดถึงตอนสมัย ผ่านมา30กว่าปีนะตั้งแต่เจอกันเนี่ย
อืม
พศ2534ถึง2568เนี่ยกูกดเครื่องเลขมาแล้ว34ปีเลย
โคตรนานเลย
โอ้ตอนนี้เกเรยังหุ่นเหมือนเดิม
เฮ้ยตัวใหญ่กว่าเดิมเยอะเมื่อก่อนเล็กกว่านี้เยอะ
เหรอ
ก็ดูในรูปได้รูปเก่าๆนี่นะเมื่อก่อนน้ำหนัก40เองตอนนี้หนัก50กว่าแล้ว
ผิวเลยเมื่อก่อนเนี่ย โอ้โหของกูเมื่อก่อนนะ60ตอนนี้นี่100แล้ว
เฮ้ย100แล้วเหรอ
<laughs> ยัง
อยู่บ้า
ไม่ถึงกู80แต่ก็อ้วนขึ้นมาเยอะอะ
เฮ้ย 80แม่งไม่รู้สึกนะเว้ยใช่เหรอวะ80
80 80กูไม่ถึง9อยู่แล้ว
ไอ้ตรงสูงเท่าไหร่อ่ะ
93พี่
เฮ้ยทำไมดูไม่ได้อ้วนนะเว้ย
อันน่ามีพี่ผมบอกคนแรกเลยว่าผมไม่อ้วน
ไม่อ้วน
เฮ้ยพูดไปเล่นไป
จริงพี่93
อืม
มันไม่ค่อยรู้สึกก็คืออาจจะเป็นแบบตัวใหญ่ด้วยนะ
อายุเมียมัน93อ่ะ
จริงเหรอวะ
<laughs> เด็กก็เยอะ
มีเมียเป็นคนแก่
โอ้โหคนแก่นี่ของมาร์กก็เลย
โอ้โห
โอ้โห
อืม
รสนิยมเนี่ย
ใช่
อ่ะมาเจอพี่เกเรรุ่นเดียวกัน วันก่อนคุยกับคาร์บอยเรื่องเกี่ยวกับ เดอะมอลล์ท่าพระ วันนั้น อุ้ยตัวทีเนี่ย ได้ไปบ้างไหม
ไปดิ
ไปด้วยเนี่ยขอเล่าเหตุการณ์วันนั้นหน่อยคาร์บอย คุยกันว่าวันนั้นน่ะเด็กบ้านหรือเด็กช่างหรืออะไรยังไง
วันนั้นน่ะก็น่าจะแบบ เหมือนไป
ปีไหนปีหนึ่งเลยใช่ไหม
34น่ะแหละ
อ่า
เหมือนไปเที่ยวไปทัวร์แก๊ง80อ่ะ
อืม
แต่ก็ไปกันเยอะนะเพราะว่าบิดดี้อะไรก็ไปกันหลายคนแบบ
อืมใช่บิลลี่ก็เข้ามาคอมเมนต์อยู่ว่า
เยอะ ชุดใหญ่อยู่นะ
แล้วตอนนั้นเกเรอยู่แก๊ง
แก๊ง32แต่ก็ไปทัวร์แก๊ง80บ่อยไง
แก๊ง32เนี่ยต้องบอกก่อนว่าอยู่จังหวัดนนท์ <coughs> แต่เดอะมอลล์ท่าพระเนี่ยอยู่ฝั่งธน
ถูกต้อง
เคยไปมั้งไหม
ก็เดอะมอลล์ก็ไปบ่อยไปตั้งแต่สมัยราชสิทธิ์แล้ว
อ๋อเออใช่
ก็เรียนราชสิทธิ์
พี่เกเรอยู่เดอะมอลล์มาก่อนนี่หว่า
ส่วนใหญ่ ก็อยู่เดอะมอลล์มาก่อน
เลยไม่ค่อยตื่นเต้น
ก็ปกตินะตอนนั้นไปก็มีเพื่อนเยอะเด็กกนกอะไรก็เต็มไปหมดเลยแล้วก็เด็กราชสิทธิ์ก็ retire ไปเรียนกนกเยอะ
อืม
เคยได้ยินไหมโอโกบออ่ะ
อ๋อพี่โอ
แล้วก็อะไรโอออโต้อะไรจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้แล้วถ้า
อืมพี่โอก็ก่อสร้างนะเป็นรุ่นพี่เรา
ไม่แน่ใจ แล้วก็จะมีพวกเรียนช่างยนต์อ่ะผมมองตรงจำชื่อไม่ได้แล้วเขาส่วนใหญ่ retire ก็ไปเรียนกนกกันทั้งนั้นอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็ไปนั่นแหละสิงห์อยู่เดอะมอลล์เงี้ยไอเราเนี่ยไม่ได้ไปสิงกับเขาหรอกเราก็บางทีก็แบบไปเดินเล่นบ้างไปต่อรถบ้างใช่ไหมก็เจอ
ใช่ ถ้าสมัยล่าสุดอะ ถ้าสมัยล่าสุดอะ ใช่อยู่ที่เดอะมอลล์กันเยอะ
พี่ระเบีย
เดอะมอลล์กันบ่อยเลยอะล่าสุดอะเพราะว่ากับกนกเขาไม่เล่นกัน
ก็เลยมองว่าเฮ้ยเด็กกนกก็เท่อยู่ว่ะ แม่ง
อืม
น่าเข้าเหมือนกันแต่พอดีเป็นช่างกลก็เลยไม่ได้อยากเรียนช่างกลไง
อืมใช่ คือกนกอะ คือถ้าชื่อกนกอะบอกเลยเขาชื่อดังอยู่แล้วกนกอินชื่นอะไรพวกเนี้ยบุรพล
แล้วเขาไว้ผมยาวกันทุกคนนะตอนนั้นน่ะแล้วก็รู้สึกเฮ้ยมันก็เจ๋งดีเว้ยแต่เนี้ยเราก็มาเปรียบเทียบแล้วที่ถ้ากูไปเรียนเนี่ย
อืม
แม่งกลับบ้านยังไงวะกูต้องกลับแบบไกลมากแล้วจะถึงบ้านกี่โมงกว่าจะกลับบ้านได้จะรอดหรือเปล่าวะ
อืม
นึกออกใช่ไหมถ้าอินเนี่ยมันยังใกล้เรากลับบ้านแค่ทอดเดียวกนกมันต้องหลายทอดบ้านเราอยู่บางใหญ่ใช่ไหม
อืม
มันยาก
ก็เลยเลือกเรียนที่อิน
เลยเลือกเรียนที่อิน
แล้ววันนั้นเหตุการณ์เป็นไงบ้างเขารวมตัวหรือไปเพื่ออะไรยังไงนะ
แดกเหล้าอยู่วัดดีด่วนมั้งจำถ้าจำไม่ผิดนะก็นู่นนี่นั่นแล้วก็แบบชวนกันมาเฮ้ยไปเดินเล่นเดอะมอลล์ดีกว่า
อืม
สนุกสนุกเผื่อเจอกนกด้วยอะไรเงี้ย ไอเราก็ไปกันอาวุธครบมือเลยนะ
อือหือ
ก็มีทั้งมีดทั้งปืนอ่ะแต่มีดมีทุกคนแต่ปืนอาจจะมีแบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่จำไม่ได้แล้วใครพกบ้าง
อ่ะ อืม แล้วเหตุผลทำไมคือเขาบอกว่าทำไมอินแตกกว่านั้นน่ะ
ก็เราคิดว่าเราไปเดินห้างเหมือนเดินเดอะมอลล์อ่ะไม่เดี๋ยวเหมือนเดินแบบนิวเวิลด์ที่แถว
<laughs>
เราก็รู้ตำรวจห้างมันมีนักเรียนจับกลุ่มเดินเข้าไปใช่ไหม
อืม
ต้องโดนค้นอาวุธอยู่แล้วเราก็มองว่าเฮ้ยเดี๋ยวซ่อนของก่อน ซ่อนอาวุธซ่อนอะไรเงี้ยไว้แบบว่าด้านล่างตามที่ก่อสร้างพวกอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีปัญหาอะไรค่อยมาหยิบอาวุธไปใช่ไหม
อืม อืมก็คือซ่อนของกัน
ซ่อนของ
ไว้ข้างนอก
ไว้ข้างนอกก็ตามกฎมึงจะเดินเข้าห้างมึงจะพกอาวุธขึ้นไปได้ไงรปภเขาตั้งเยอะตำรวจห้างเขาก็มีใช่ป่ะล่ะ
อืม
มันก็เป็นธรรมเนียมอ่ะเด็กอินแม่งก็เข้าใจธรรมเนียมเราก็ต้องไปเก็บของก่อนแล้วก็เดินขึ้นไป ก็เดินขึ้นไปทุกชั้นอ่ะจำไม่ได้แม่งมีกี่ชั้นเหรอ3
อืม
หรือ 4ชั้นอ่ะ
เดินทุกชั้นเลย
ก็เดินแม่งแอคอาร์ทุกชั้นอ่ะ
เดินนี่แบบ
เดินก็แบบเป็นกลุ่มเราอ่ะเอ้ยอินเว้ยมีไรเปล่าอะไรเงี้ยก็แบบเราพูดไม่ได้โวยวายก็เดินแบบว่าธรรมดาแบบว่าใส่แว่นดำก็แอคอาร์ตอ่ะ
โวยวายไหม อืม
ใช่ไหมตามภาษาแบบวัยรุ่น
เด็กวัยรุ่นเด็ก
ก็ไม่มีอะไร
กี่คนนะตอนนั้นคาดว่า
น่าจะประมาณสัก ไม่ต่ำกว่า20นะ
โอ้โหถือว่าเยอะนะ
ก็เยอะอะเด็
เยอะเลยนะ
เยอะ
20อินมาเยอะถือว่างานใหญ่แล้วล่ะ
ดูเมื่อก่อนมันก็มีพวกวินมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าเขาว่าแบบเดินเข้าห้างเขาสบตาแล้วแต่คำว่ามีวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีแอบแฝงอะไรหรือเปล่าใช่ป่ะ
อืม
เราก็เดินไปเราเริ่มสังเกตแล้วขึ้นชั้น3หรือว่าชั้น4เนี่ยเริ่มสังเกตแล้วว่า เอ๊ะมันเหมือนแบบว่า มันมีคนที่แบบ แต่งตัวแปลกๆอะแต่งตัวแปลกๆหมายถึงว่ากางเกงขาสั้นกางเกงบอลใส่เสื้อแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ย เราก็มองให้มันเหมือนพวกเด็กบ้านเหมือนเด็กแบบว่าที่แม่งไม่ได้เรียนหนังสืออะ
อืม
แล้วก็น่าจะเป็นแบบ น่าจะเป็นเด็กเกเรอะไรเงี้ย ตอนเราเดินขึ้นไปถึงชั้น3หรือชั้น4ไม่แน่ใจนะ
ชั้น ถึงลานสเก็ตยัง
ลานสเก็ตไม่ตอนนี้ไม่รู้จักไง
อ๋อชั้นถ้าลานสเก็ตชั้นสี่ไง
ใช่ขึ้นไป แล้วระหว่างแบบขึ้นสุดกระไดเลื่อนก็เดินเดิน ก็เห็น คนแปลกหน้าเนี่ยประมาณสัก 4-5 คน
อืม
บางทีแม่งใส่แจ็คเก็ตเนี่ยแม่งไม่ได้ติดกระดุมนะ
ใส่แจ็คเก็ต
สีดำแบบไม่ได้ติดกระดุม แม่งก็เปิดหยิบสปาร์ต้าออกมาคนละเล่มอ่ะ
โอ้
ไล่ฟันพวกเราเลยคือแม่งคงมั่นใจมากว่าเราไม่มีของอ่ะ
อืม
ถือว่ามันใจถึงมากนะ
พอพกเข้ามา
คือมันเด็กถิ่น มันก็น่าจะเกี่ยวกับพวกเด็กกนกพวกอะไรอย่างงี้ด้วยมันพกเข้ามาอยู่แล้วที่เดอะมอลล์เนี่ยมันไม่มีกนกที่แบบยังเรียนอยู่นะมันมีกนกเก่ามีเด็กบ้านอะไรเงี้ยคือมันสมรู้ร่วมคิดกันหมดอ่ะ
อืม
เป็นลักษณะนั้นอ่ะ
คาวบอย ไอ้แตงโมเหรอ
เฮ้ยมีแตงโมขายตรงนี้ด้วยเหรอวะ วิ่งไหมวิ่งไหม วิ่งแตงโม
วิ่งแตงโม
เออ
กูเคยวิ่งส้มโอกันนะ ไอ้เหี้ย
อืมเมื่อกี้เข้าซอยนี้ก็ถึงเลยเนี่ยใกล้
ไม่ตรงนี้ไม่ได้อะมันต้องปีนไง
มันเข้าไม่ได้ต้องปีนขึ้นมา
ๆอืม
ต้องปีนสมัยก่อนก็ซอยนี้แหละแล้วก็ปีนเข้าไง
ใช่แล้วก็ปีนเข้า
อืมเมื่อก่อนวิ่งส้มโอขอแทรกนิดนึงพอ ส้มโอกันไอ้ปลาทู ส้มโอก็หยิบส้มโอขโมยส้มโอขโมยส้มโอกัน
นครปฐมมาเนี่ยที่แม่งขายส้มโอเยอะ
ไป ไม่ใช่วันนั้นไปงานบวชบิลลี่แหละขโมยส้มโอขโมยส้มโอขโมยส้มโอกันมา แล้วก็ยัดใส่ รถยัดใส่รถส้มโอพอยัดยัดยัดโยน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 ไหมอะส้มโอแม่งกลิ้งอ่ะ แม่งกลิ้งหล่นออกมาจากรถอ่ะ แล้วแม่งกลิ้งไปหาเจ้าของอ่ะ เด็กอินรู้กันหมดเลยวันนั้นรุ่นเราหมดเลยอ่ะ
ๆส้มโอแม่งฟ้องใช่ไหม
ลูกส้มโอแม่งกลิ้งกลับไปหาเจ้าของอ่ะกลิ้งมาแบบหาเจ้าของเขาเลยนะเว้ย
เออ
เจ้าของบอกไอ้น้องส้มโอล่น กูจำไม่ได้สัตว์
แล้วไม่มีใครจ่าย
ไม่ใช่เราต้อง
งานบวชบิลลี่นี่ทุกคนก็โตกันหมดแล้วนี่ยังแบบว่า
โตแล้ว โอ้ยังเหี้ยเหมือนเดิม
<laughs> เฮีย
20แล้วอะต่อวันนั้นก็คือเขา ใส่เป็นแจ็คเก็ตสีดำ
อืม
แล้วก็พกสปาร์ต้ามาขอบอกนิดนึงว่าวันนั้นอะคาร์บอยอินเนี่ยคาร์บอยเราเนี่ยแหละ
ถูก
ก็โดนสปาร์ต้าฟันมานะ
กูก็โดนเนี่ย
เอาเหรอ
ก็คือชักปุ๊บแม่งไล่ฟันเลย เด็กอินก็แตก แตกนี่หมายถึงว่าไม่ได้วิ่งหนีนะ ก็วิ่งไปหยิบแบบพวกไม้ถูพื้นที่แม่บ้านเขาใช้ทำความสะอาดอ่ะ ก็สู้เหมือนกันแต่ทีเนี้ย ฟูไม่ทันระวังตัวไงโดนฟันกลางหลังเลย
อืม
สปาร์ต้าแม่งชักสปาร์ต้าปุ๊บจะสับสับไม่ทันแม่งสับหลังกูก่อน
คือเราจะสับวิ่ง
กำลังจะสับวิ่งแต่แม่งสับหลังกูก่อนไง แล้วกูก็วิ่งไปกับเอกับใครอีกคนไม่รู้กูวิ่งไปสามคนไอ้พวกที่เหลือมันไอ้พวกคาร์บอนมันก็วิ่งไปอีกทาง
อ่า อ่า
ไอเอก็หยิบพวกไม้กวาดไม้ถูพื้นน่ะแบบว่าแบบสู้อ่ะมันก็ไม่กล้าเข้าถึงตัวใช่ไหม
อ่า อืม
แล้วก็วิ่งไปยังไงไม่รู้ไปโผล่ข้างล่างแบบไปอยู่ไซต์ก่อสร้างอ่ะทีนี้เรามีอาวุธแล้ว
อืม
มีไม้หน้าสามมีเหล็กมีอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยต้องกลับไปบวกในห้างหรอกเพราะว่าเดี๋ยวตำรวจมันก็มาใช่ป่ะเราก็คิดว่าเฮ้ยกูแค่ออกจากห้างไปแต่เนี้ยทางออกเนี่ยมันเราวิ่งเข้ามาไกลแล้วหลังห้างนึกออกไหม
อ่า
ก็ไม่ได้มีอะไรแต่ไอ้พวกคนอื่นไม่รู้เราก็กลับบ้าน
มันก็คือโดนทีเดียวแล้วก็กระจายแตกเลยอินก็คือแตกเลย
ถูกแต่เห็นนะตำรวจแม่งมาแต่เราก็พิ้วอ่ะมันไม่มีใครจำได้อยู่แล้ว
อืม
ก็พิ้วมันมีคนใส่เสื้อช็อปแต่ไม่มีคนใส่อะไรเงี้ย
มีใครช็อปหลุดมั้งไหมว่าโดนฟัน
ไม่มีไม่มี
แตกกันขนาดเนี้ย
ไม่มีแต่ทีเนี้ยตอนที่กูโดนฟันแล้วกูวิ่งเนี่ยกูคิดว่า คือไม่รู้กี่เข็มต้องมีอ่ะ
แต่เขาบอกว่าแตกกันบินเน็ต32รู้จักไหม
ก็เพื่อนห้องเดียวกัน
เขาบอกว่า มันไม่เคยมาฝั่งธน บอกกลัวมากเลยมันไม่รู้จะทิศทางตรงไหนยังไง
อืม
เพราะว่าแตกกันแล้วอ่ะ เห็นเพื่อนเราแบบนั้นบ้างไหม
ไม่ก็คือเวลามันกลุ่มมันแยกกันไปอ่ะเราก็จะไม่รับรู้ว่าอีกกลุ่มหนึ่งไป เจอชะตากรรมอะไรบ้างถูกป่ะเราก็รับรู้แค่กลุ่มของเราว่าเฮ้ย
อืม
แบบนี้แบบนี้นะสุดท้ายก็เดินออกมาแล้วก็ไปเจอที่วัดดีดวดเพื่อนส่วนใหญ่ก็กลับไปเจอวัดดีดวดก็ไม่มีใครเป็นไร
อืม
แต่ทีเนี้ยระหว่างนั้นน่ะตอนนั้นวิ่งไปกับไอเอเวตานอีกคนหนึ่งใครไม่รู้ ตอนไปอยู่ไซต์ก่อสร้าง ก็ ถอดเสื้อให้แม่งดูบอกเฮ้ย กี่เข็มวะ
อืม
แม่งก็บอกว่าโอ้ย เฮียรอยแม่งยาวเลยอะยาวประมาณแบบว่าเกือบฟุตอะ
ไม่เข้า
ไม่เข้าแต่หลังแอ่นเลยนะ
อ๋อ
เออประมาณนั้นน่ะ
พูดถึงโดนฟันพูดถึงโดนฟันอ่ะตอนที่กูโดนฟันหน้าผากจำได้ไหม
กูใส่เสื้อสองชั้นไงเลยไม่เข้าไง
อ๋อ ที่กูฟังอาชื่นจำได้ไหมที่ฟันกันอ่ะแล้วก็
เออใช่
กูโดนฟันเข้าหน้าผากอ่ะ
กูก็จำได้
มึงก็โดนฟันนะ
แต่ก็กูไม่เคยกูโดนฟันบ่อยแต่ไม่เคยเข้าเลย
ครั้งนั้นมึงก็โดนใช่ไหม
กลางหลังเนี่ยประจำเลยโดนแต่ไม่เข้าบางทีไหลบ้างแต่ไม่เข้า
เข้ากลางหลังวันที่ตีกันวันนั้นน่ะ
ใช่
มึงก็โดน
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าไม่เคยเข้าเลย
แต่ไม่เข้าเหมือนกันเหรอ โอ้โห
คือมันส่วนใหญ่มันจะฟันข้างหลังแล้วมันผ่านเสื้อนึกออกว่าถ้ามันฟันแขนฟันหัวกูไม่จะไม่เหลือถูกว่าล่ะ
เออ
บางทีมีดมันไม่ได้คมหรอกมันมีความหนักเฉยๆแบบ
อืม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 
ปึ้งเข้าไปก็เท่านั้นเอง
พกด้วยความสมัยยุคนั้นก็พกขู่ไว้ก่อนอะชักออกมาก็
อืม
มันมีความน่ากลัวแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ฟันผ่านร่มผ้าเนี่ย โอ้มันแน่นอนอยู่แล้วถ้ามึงฟันสดๆเนี้ยเข้าอยู่แล้วมันไม่มีอะไรรองโปรเทครองรับถูกป่ะ
แต่ อืม อืมถ้าสมมติกลางหัวหัว
ก็เฮียจะไปเหลือได้ไงอ่ะ
แน่นอน
คือไม่ต้องมีดหรอกแค่มึงเอาไม้หน้าสามอ่ะตีหัวใครอ่ะก็แตกหมดถูกปะล่ะแต่ถ้ามันผ่านเสื้อผ้ามัน
อืม
ป้องกันได้ระดับหนึ่งไง
อืมโอเคก็คือวันนั้น
แล้วส่วนใหญ่คนสมัยก่อนใส่เสื้อสองชั้นด้วย
ก็คือครั้งนั้นก็คือกลับมารวมตัวที่วัดที่ด่วนก็รอดกันหมด
อืมใช่ก็ไม่มีใคร
ไม่มีใครจบหลุด
ไม่มีใครใช่ไม่มีใครเป็นอะไร
แต่อินแตกเขาบอก
ก็ต้องยอมรับ ว่ามันแตกก็คือแตกถูกว่าแต่ทีเนี้ยแตกเนี่ยเพราะว่าฝั่งหนึ่งมีอาวุธเราไม่มีอาวุธใช่ป่ะล่ะมันก็เรื่องปกติ
อืม
ใครจะเอามือไปรับมาเฮีย
แล้วคิดว่าเป็น โรงเรียนไหนนะ
ก็เป็นพวกเด็กบ้านแล้วก็พวกเด็กกนกที่เขาเป็นซุ้มเดียวกัน
อืม สรุปนะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์มาได้แล้วกัน แล้ววันนั้นอ่ะมันที่ไปอ่ะมีเพื่อนคนหนึ่งแต่มีคน ถามกันมาแต่ว่าเจ้าตัวไม่สามารถออกรายการได้เพราะว่าตอนนี้อยู่ในวัง มีเพื่อนคนหนึ่งในรุ่น9เลยนะครับที่ไปวันนั้นเหตุการณ์อยู่ด้วย
อืม ไอ้มัตตบะเหรอ
<laughs> รู้อ่ะขอพูดนิดนึงว่าเพื่อนคนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับอ่ะมะตะบะ
เออ มัตตบะ
ชื่อน่ารักไหมเขาบอกอินทำไมฉายาดูน่ารักจังเลย
ใกล้มัตตบะเขาอยู่แก๊งก้าวเดินเขาอยู่ ภูเขาทอง
อ่า
อินเขาจะมีแก๊งภูเขาทองคือแก๊งก้าวเดินเขาจะมาเรียนเป็นยุคๆใช่
เดินเดินแก๊งก้าวเดินคือเดินจากโรงเรียนกลับบ้าน
เดินกลับบ้าน แต่ทีเนี้ยคือชุมชนตรงนั้นน่ะเขามีเด็กอินมาเรียนทั้งแบบต่อเนื่องสมัยอดีตเขาก็มาเรียนรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นลูกบ้างยันรุ่นพ่อ
เฮ้ยหลายหลายคนนะ เออ
เขาก็ประมาณนั้นน่ะ แก๊งเขาเดินเขาก็มีชื่อเสียงของเขาอยู่
เออ
แล้วเขาก็เจ๋งอยู่ที่บ้านบาทนึกออกใช่ไหม
อืม ก็ใช่แก๊งก้าวเดิน
แต่ มัตตบะนี่เขาก็โอ้ได้ดีแล้วทำงานในพระราชวังแล้วก็
ใช่
มีหน้าที่การงานที่แบบต้องรับผิดชอบแล้วก็ดีด้วย
มัตตบะจบที่ไหนมารู้ป่ะ จบก่อนเข้าอิน
ไม่รู้อ่ะอันนี้
อ่ะผมพูดนิดนึงครับคือมัตตบะก็รุ่นเดียวน่ะแต่มัตตบะเนี่ยจบไทยประสาท
อืม จริงเหรอ
เออ
แต่ชื่อเขาก็น่ารักนะ ไม่เพราะว่า ชุมชนในกรุงเทพมันเก่าแก่อย่าลืมนะ คือเขามีวัฒนธรรมที่มันสอดคล้องใครจะศาสนาไหนเราก็ไม่ได้ว่าอะไรคือทุกอย่างเนี่ย
อืม อืม
มันดีอ่ะทุกศาสนามันดีอยู่แล้ว
ใช่ทุกศาสนาดีอยู่แล้วสอนให้ทุกคนเป็นคนดี
ใช่ คือเพื่อนเราอาจจะมาเป็นคริสต์มั่งอิสลามมั่งเราเป็นพุทธ
อืม
หรือไม่มีศาสนาก็ได้คือทุกอย่างมันก็มาเจอกันเนี่ยมันก็คือเพื่อน
อืม
ไม่มีอะไรขวางกั้นอยู่แล้ว
แล้วที่เขาบอกว่าฉายาของอินทระมันดูไม่โหดจริงไหม
ฉายาคืออะไรอ่ะ
ฉายาก็แบบว่าตีเฮมเบะตีมะพร้าว
ก็มันเป็นความน่ารักของเพื่อนที่มันสื่อสารต่อกันถูกเวลาว่าเฮ้ยบางคนแม่ง ไอตีมะพร้าวเนี่ยหน้าบ้านมีต้นมะพร้าวเพื่อนก็เลยเรียกว่าตีมะพร้าวเพราะบางทีตีมันมีหลายหลายคนใช่ไหมชื่อมันโหลมั้ง
อืมอืม
แล้วทีเนี้ยมันก็ต้องเอา character ที่บ้านหรือว่าตัวตนแล้วก็เอ้ยอาตีมะพร้าวว่าบ้าน
เออ ไม่ใช่ตีมะพร้าวอะฉายาคือเขาขึ้นไปฟันฟันหัวเด็กบูแล้วมันเห็นใครเห็นว่ามันฟันดังโบ๊ะ
บันโบะอันนี้กูฟังจากไอตีเล่ามากูดูในคลิปแล้วแต่อันเนี้ยกูฟังจากไอ้ป๊อป
เออ
เด็กอินเหมือนกัน
เออ
ไอ้ป๊อปบอกว่ากูเรียกมันเพราะว่าบ้านมันอยู่ สะพานขาวแล้วกู
สะบันขาว
มันอยู่ในซอยอะไรสักอย่างกูจำไม่ได้
อืม
กูก็ ฟังจากไอ้ป๊อปมาไอ้ป๊อปไอ้บอยเขาก็บอกว่าที่กูเรียกตีมะพร้าวเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือบ้านแม่งมีต้นมะพร้าวหน้าบ้าน แต่ตีมันอาจจะคิดว่าเฮ้ยใครเรียกกูตีมะพร้าวมันอาจจะคิดว่าเฮ้ยกูไปโบ๊ะมาอย่างเงี้ยนึกออกป่ะแต่มันก็มี
อ๋อ มีส่วน
หลายแหล่งข่าวถูกป่ะล่ะ แต่ละบ้านกูก็เคยไปบ้านมันที่สะพานขาว
อืมใช่
บ้านแม่งมีต้นมะพร้าวเหี้ย
อ๋อกู
หน้าบ้านตีมันน่ารักแล้วเป็นคนฉลาดแล้วเป็นคนเก่งด้วย
โอ้ เออ
แล้วก็เป็นคนรักเพื่อนรัก โรงเรียนที่เราเรียนกันมา
อืม
อันนี้มันเป็นข้อดีมากๆเลยนะ
ตียังใช้ชื่อเฟซว่าชื่อจริงเขาอัธชัยอินดารายังเป็นคนรัก
อืม
รักอินทระอยู่ไปรายหลัง ดูแลขอบคุณพี่ตีด้วย ก็คือเขาบอกว่าฉายาอินทระเนี่ย ดูน่ารักกันเหลือเกิน จริงไหม
ก็ไม่เสมอไปป่ะ
เดี๋ยวที่ต้องควายเขาบอกอะปะทู นิ้งโหนง
<laughs>
อะไรนะ
แม่งก็เล่นคำไปเรื่อยอ่ะให้มันแบบว่าเหมือน character คือโอเคเด็กอินเนี่ยมันมีลักษณะแบบว่า คนทั่วไปมองว่าเฮ้ยเกเรโหด หมายถึงว่าคนในระดับสังคมเดียวกันนะ
อืม อ่าอ่า
ทีเนี้ยเพื่อ กูว่ามันจะต้องคลี่คลาย แบบเฮ้ยมันโหดไปไม่ได้มันต้องมีความน่ารักเข้าไปผสมนึกออกป่ะ
อืม
มันจะได้ดูแบบว่าเฮ้ย ดูไม่โหดหน่อยอะประชาชื่นเขามีอะไรบ้างนะ
ดำเอสโซ
เออ
เอ้ยไม่ใช่ ดำดำรัสเซีย
เออดูมันแบบ
แม็กสหรัฐ
ดูโหดนะ
ดูโหด
เออ แต่เด็กอินไม่มีอ่ะเด็กอินก็มีแบบน่ารักอ่ะ
เออ
feel น่ารักมากกว่า
เออบูก็มีแบบฉายาเขาแบบดุๆทั้งนั้นเลย
เออ
ทางเรานี่หันมาเนี่ยมัตตบะ <chuckles> ก็
ไม่ส่วนใหญ่พวกเราเรียกตาม character หรือว่า ชื่อพ่อแม่หรือว่าสถานที่อะไรที่มันแบบว่าอย่างตีสี่มุมเมืองเนี้ยนึกออกบ้านอยู่สี่มุมเมืองแบบเอ้ยฟังแล้วมันเข้ากันอ่ะเอ้ยตีไอ้ตีแม่งเยอะใช่ป่ะ
เออเออ เออ เออ
ตีสี่มุมเมือง
เอกข้าวต้ม
เอออะไรอย่างเงี้ย
อืม เอกหล่อเอกเตียนเอกแม่กลอง
เออ ถูกต้อง เออ
ก็จะชื่อเอกป้า
เอกบ้าอะไรอย่างเงี้ย เหี้ย
เออ
ครบเลยนะ
<laughs>
คือไอ้ส่วนใหญ่ไอ้คนที่มีฉายาส่วนใหญ่เป็นชื่อซ้ำไง
อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหม ถ้าหลังเนี่ย อาจจะมีแค่ไม่กี่คนในอินไม่น่าจะมีเกิน3 คน
ไม่ถ้าหลังอ่ะมีหลายคนแต่ว่าเป็นละรุ่นละรุ่นละรุ่นอย่างเงี้ย
อืม ถูกต้องไงเรามองภาพรวมที่เรารู้จักอ่ะ
มันจะไม่ มันจะไม่ สมมติหลังก็ไม่เหมือนกับทันรุ่นโน้นรุ่นนี้รุ่นสี่รุ่นห้ารุ่นมันเขาก็มีที่พูดกันว่ามีพี่หลัง
เออ
รุ่น
จัมโบเอป่ะชื่อหลังเหมือนกันนะ
หก อ่าใช่รุ่นพี่จาโบเออ่ะ
แต่นี่ถ้าพูดถึงหลังอินเนี่ยก็มีคนเดียวแต่ถ้าพูดถึงตีเนี่ยแม่งหลากหลายนะ
เขา ไม่ อ๋อใช่ถ้าตอนเนี้ยในภาพในโซเชียลก็จะมีเป็นกูอะไรเงี้ยแหละ
ใช่ไหมล่ะ เออ
อืมครับ
ก็ชัดอ่ะ
อืม
บางทีถ้าชื่อมันน้อยมันก็ชัดเนี่ย
อืมบิลลี่เนี่ยชัดไหม
บิลลี่ก็ชัดดิเพราะว่าเอามาจากบิลลี่199อะไรที่เป็นอัลบั้มของบิลลี่โอแกน
เออ ผมเคยเจอนะบิลลี่อะมันเขียนที่โต๊ะอ่ะที่โต๊ะนักเรียนอ่ะบิลลี่จิโกอกหัก
ก็อาจจะเป็นแบบนั้นสมัยก่อนอ่ะ
เคยเห็นไหม
ถูก
มันชอบเขียน
บิลลี่เป็นสมัยเรียนก็แบบว่าสาวสาวๆก็ชอบแต่ตัวเองไม่มีความมั่นใจเท่าไหร่นะถึงตอนนั้นนะ
เป็นไงบ้าง เออ เหรอ มันถือผมบอกเลยนะบิลลี่สมัยเรียนนี่ถือว่าหน้าตาดีเลยนะ
ก็สาวก็ชอบแต่ตัวเองไม่มั่นใจแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่สาวชอบอยู่แล้วกรี๊ดอยู่แล้ว
จริงเหรอวะ
ตัวใหญ่อะไรเงี้ย
เหรอ
แล้วก็
มันไม่มั่นใจจริงเหรอวะ
เขาเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ในเวลานั้นนะแต่วันนี้ไม่ใช่นะวันนี้เขาก็มีความมั่นใจที่
<laughs> เป็นดาราไปแล้ว
ชัดเจนวันนี้เขามีความชัดเจนอยู่ แต่ยุคนั้นน่ะเราก็วิธีคิดความคิดมันก็ไม่ได้เหมือนวันนี้ใช่ป่ะไม่ได้มีประสบการณ์มากพอที่มันจะไอ้นี่
อืม แล้วมึงมั่นใจไหม
มั่นใจตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
อื้อหือเป็นไงล่ะ
เรามั่นใจสิ่งที่เราคิดที่เราทำ แล้วสิ่งที่เราจะต้องเดินไปต้องรู้ไง
อืม อ๋อ
เรารู้จุดหมายว่าเราจะต้องเดินไปยังไงแต่แบบระหว่างทางก็อาจจะแบบว่า ซ้ายหันขวาหันบ้างแบบว่าออกนอกลู่นอกทางก็ได้แต่ถึงเวลาก็ต้องกลับเข้ามาในชีวิตอยู่ดีอ่ะ
อืม เหยินอิน รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
ครั้งมันมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งแล้วก็ออกไปเลยพูดถึงเพื่อนเหยินหน่อยได้ไหม
พูดได้กูก็เพิ่งพูดถึงเรื่องไอ้เหยินเนี่ยกับเพื่อนกูที่เกาะพะงันเนี่ยรุ่นน้อง
อืม เหรอ
กูไปแดกเหล้าที่บาร์อันนึงปุ๊บเนี่ย แม่งก็บอกพี่เกเรหรือเปล่าเนี่ย
เหรอมีคนทักเหรอ
มีคนทัก ผมเนี่ยเป็นรุ่นน้องพี่เหยิน
เอ้ยขอโทษครับ
ซื้อของเก่าเล่นของเก่ามาด้วยกันแบบว่าเป็น10 ปีสนิทกันมาก บอกเฮ้ยจริงเหรอวะ
อืม
กูว่า เป็นเพื่อนกันแต่นานแล้วที่กูไม่ได้ติดต่อกัน
อืม
และไอ้น้องคนเนี้ยมันก็อยู่ที่เกาะพะงัน
อืม
มันก็บอกว่า ทุกวันนี้ยังพูดคุยกับเหยินอยู่แล้วก็ ไอ้เหยินถ้ามีเวลาก็จะมาเที่ยวเกาะพะงันแต่กูยังไม่เคยติดต่อเหยินไป
อืมอ่ะโอเคเดี๋ยวให้เฟซไปเหยินเนี่ยติดต่อ
มัน
มาบ้างนะถ้ามาปะงันก็ หาเพื่อนอ๋องหรือพี่เกเรเราได้
มันมีเพื่อนอยู่ที่เกาะเหมือนกัน
อ่ะโอเค
มีน้องอยู่ที่เกาะ
แล้วพูดถึงเหยินยังไงบ้างเราเจอเหยินแค่ปีเดียวเองเนี่ยใช่ไหม
ก็คือเวลามันผ่านมานานนะก็เราไม่ได้มีการแบบว่าติดต่อกันหรืออะไรเงี้ยแต่รู้ว่าตอนนี้เขาก็มีชีวิตที่
ที่ดีเลยอืมดีเลย
ดีของเขาแล้วเขาก็มีกิจการของเขาอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสเราก็ถ้าเจอกันก็ยังก็คือเพื่อนอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็เป็นเพื่อนที่น่ารักด้วยอะไรเงี้ยแต่เพียงแค่เราไม่ได้มี connection กันในเวลานี้เท่านั้น
อืมอ่ะขอนึกภาพไม่ออกผมก็ไม่มีรูปเก่าเหยินหน้าตาเป็นไงบ้าง
เออ โหเหยินแม่งหล่อดิ
สมัยเรียน นะหล่อ
กูว่าในรุ่นเนี่ย กูว่าถ้าเกิดว่า top five เนี่ยเหยินก็ต้องเป็น1 ใน 5
โอ้โหอ่ะหนึ่งในห้าในรุ่นมีใครบ้าง
คือไอ้คำว่าหล่อเนี่ยมันประกอบด้วยความเท่ความเฟี้ยวอะไรเงี้ยเข้าใจตรงนี้
อ่ะโอเคหนึ่งในห้าหนึ่งในห้าของรุ่นเก้าอ่ะ
กูว่าต้องมีไอ้เหยิน
เหยินหนึ่ง
ไอโอ
โอ้โหโอเสียแล้ว
ก็นั่นแหละ
เฮ้ยคนนี้แปดสองกอโอทิดเย็ดแปดสองกอกูนี่แม่งเออแม่งหล่อจริงแม่งสูงหล่อผม
ไอโอ เออ เออ
เอ้ยหลับได้สัตว์
เรา
<laughs> ไอโอนี่บอกเลยนะแม่งใช่เลย
และคนที่ตก top five ไม่ได้คือ
บิลลี่ป่ะ
ตกก็ไม่ยอมเนี่ยบิลลี่อยู่แล้ว
เออใช่
เออ
top five ของอินทระรุ่นเก้าปีพศ2534นี่ ไงก็ต้องมีบิลลี่
คือมองว่าคาวบอยไอ้วัดเหยินน่ะ
เหรอ
เออ ไอ้เหี้ยคือการมุมมองแบบว่าอะไรเงี้ย
อ่ะคาร์บอยก็ได้คาร์บอย แล้วอีกคนใคร
วัดเหยินเนี่ย
วัดเหยิน
เออ
ว่าคาร์บอยกับวัดเหยินหนังอิน80ไม่
อ๋อเฮ้ย
กูมองเนี่ยเวลากูมองมุมมองเนี่ยกูจะ
ครับ
เดี๋ยวเปิดไฟ
มองแบบว่าคนที่มีผิวสีเนี่ย
ไม่พี่เสียบนี่ไว้เฉย ถึงอะไร
มันจะมีเสน่ห์ไว้อันนี้มุมมองของกูนะ
อ๋อ
เออ
ดีเรื่องสายชาร์จ
มันก็อยู่ที่บริบทด้วยว่าเฮ้ย
อ๋อไม่เป็นไร
อะไรนะ
มึงจะมอง
เปล่าเดี๋ยวพ่อชาร์จลำโพงพี่เขา
อ๋อ
ให้เสียบชาร์จไปก่อนพี่เสียบ
พี่ชาร์จแล้วเต็ม
เดี๋ยวก่อน
มึงจะมองยังไง
เอียดแล้ว
ไม่คุยไปก่อนยังไม่ต้องช้าเมื่อกี้นึกว่าไอ้แพ็คน้องกันถามว่า
เมื่อกี้ชาร์จอยู่แล้วพี่ แต่ว่าอย่างที่บอกในสายตายุคนั้นนะอ่ะถ้ามีพี่คาวบอยกับ วัดเหยินผมว่าแก๊ง80แม่งดูโหด
เฮ้ยกูเพิ่มอีกคนได้ไหม
ไม่ใช่ก็ต้องตัดสองคนนี้ออก
เพิ่มเป็น6แล้วกัน
อ่ะ
เอเวตาน
โอ้โห80อีกแล้ว
เออ แม่งเด็กใต้มันเข้มไงเข้าใจป่ะ
เออ
ไอ้พวกมีผิวสีเนี่ยมันเป็นที่นิยมนะเว้ยเราก็ต้องเอาหลายๆอย่างมาประกอบด้วย
เออ อ่ะโอเคก็คือ
ในการตัดสิน
top five ผ่านไปผมคุยเรื่อง เหยินก่อน เหยินบอกว่า โดนอะไรถึงต้องออกจากอินทระไปนะ
บ้านที่มีรถวีโก้
ก็ โดนบูไงบู
เหตุการณ์วันนั้นอยู่ไหม
เหตุการณ์วันนั้นก็อยู่แต่ไม่ได้อยู่ในทุกสถานการณ์ก็เราก็อยู่แบบว่าบริบทรอบนอกเท่านั้นเอง
จอดรถเหรอ
อืมยังไงบ้างขอเล่านิดเดียวนิดเดียวพอแล้ว
อันนี้ไม่รู้มีคนเคยเล่าให้ฟังยังวะ กูเนี่ยไปเจ็ดสีคอนเสิร์ตมาใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ โลกดนตรียังมีซ้อม
อืม
เราก็แต่จำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นอ่ะ มันมีงานอะไรว่าใครมาแสดงอะไรเงี้ย
ตลอดอันนี้ เรามาจอด
อืม
แล้วก็เดินจาก โลกดนตรีมาสาวรี
อ่า
ระหว่างนั้นก็แบบ เห็นแล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะมีปัญหามีอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
ไม่แต่ก่อนหน้านี้ตอนอยู่คาสิ จอดแล้วอาจารย์จอด
แล้วก็
เดินกำลังเดินมา
เดินมานั่งรถเมล์บ้างรถมันติดเยอะไงใช่ป่ะล่ะก็มาถึงสาวรี
อ่า
ก็เห็นแบบว่าเฮ้ยเห็นเหมือนเด็กอินเต็มเลยเต็มป้ายรถเมล์เลยใส่ช็อปสีเทา
อืม อืม
จริงๆเราก็ไม่นึกว่าจริงๆมันเป็นบูไม่ให้เด็กอินเพราะตอนนั้นอินมันเริ่มมีรอบบ่ายแล้วใช่ป่ะล่ะ
อืม อืม
เราเห็นปุ๊บ โอ้ น่าจะเป็นพวกรอบบ่าย เราก็ลงรถเมล์
อืม
มินิบัสอ่ะ
อ๋อ
วิ่งเข้าไปหาเพื่อนบอกเฮ้ยเป็นไงบ้างวะอะไรเงี้ยจะทักทายอ่ะที่ไหนได้แม่งก็คือแม่งหยิบปืนมาเลย
อืม
ไล่ยิงเลย แล้วคือแม่งอยู่กันเป็นร้อยอ่ะ
เฮ้ยขนาดร้อยเลยเหรอวะ
เป็นร้อยเพราะมันจริงๆมันมีหางแถวเดินมาอีกเต็มเลยมันเดินมาเรื่อยๆแต่กูว่าเดินมาบ้างนั่งรถเมล์มาบ้างนึกออกบางทีแบบว่าเหมือน
อืม
บริบทก็คือแบบว่าเฮ้ยรถติดรถออกปุ๊บกระโดดขึ้นรถเมล์แม่งลงตรงไหนกูก็เดินต่ออะไรเข้าใจว่าแนวเนี้ย
อืม
แล้วก็แม่งก็ไล่ยิงกูตอนนั้นอยู่ไอ้กวางไล่ใครอีกคนไม่รู้ก็วิ่ง วิ่งประมาณแบบ ขึ้นสะพานลอยไปอ่ะ
อืม
ไอ้ตรงพีเพิลเก่าอ่ะ แต่ขาลงอ่ะจำได้ว่าลงแค่3 ก้าวแม่งถึงด้านล่างเลยก็วิ่งไป ซอยพาณิชย์ ดุสิต
อืม
ก็วิ่งไปหลบบนดาดฟ้าร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มองดูหูแม่งชักแถวกันยาวเลย แล้วก็เหตุการณ์เริ่มทั้งหมดเราก็เดินลงมาใช่ไหมก็รู้ว่าไอ้เหยินแม่งโดนแทงแต่ในเหตุการณ์ไม่เห็นบิลลี่เล่าให้ฟังอีกทีว่าไอ้ มันเดินมาไอ้เหยินผมยาวใช่ไหม แล้วเหมือน บูแม่งกระชากผมเสร็จแล้วแม่งก็ใช้แบบดา
อืมอืม
บแทงอ่ะ แต่ตอนนั้นอ่ะมันบอกว่าเหมือนแบบว่าดาบยังปักหน้าอกอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงนะ
อืม
แล้วก็ บิลลี่อ่ะตอนนั้นมันยืมช็อปกูไปมันก็บอกว่าเอาช็อปที่มึงให้กูมาเนี่ย เลือดมันพุ่งออกมาไงแล้วก็ไปโรงพยาบาลพญาไทไม่รู้1หรือ2แล้วตอนหลังก็ไปเยี่ยมมันที่โรงพยาบาลไงก็เท่านั้นอ่ะก็รู้เหตุการณ์แค่นั้น
อืม อืม
แต่รู้ว่าตอนที่เราวิ่งขึ้นสะพานลอยแม่งยิงปังปังปังตลอดอ่ะ
อืม
คือมันมากันเยอะไง
อืม แต่เขาบอกว่าเมื่อก่อน เหยียนเขาไว้ผมบ๊อบเขาบอกว่า
มันไม่ได้บ๊อบนี่มันยาวประมาณปากบ่าเลย
แล้วเขา แค่บอกว่าโดนเอากระถางต้นไม้ทุ่มหัว
โอ้อันนี้ไม่เห็นไม่ได้ยืนยัน
อ่า โอเคไม่เป็นไรก็เพื่อนเหยิน ก็ต้องออกจากตรงนั้นไป ก็ถือว่า
เขาคงไม่ได้อยากออกแต่หมายถึงว่าผู้ปกครองหรืออะไรเขาก็อาจจะแบบไม่ได้ยินดีที่จะต้องมาเรียนว่ามันจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้บางทีแบบ คนมันโดนแล้วพ่อแม่เขาก็ไม่สบายใจที่จะต้องเอ้ยมันต้องเกิดความเสี่ยงใช่ป่ะ
อืม อืมโอเค วันนี้ก็มานั่งกินกับพี่เกเรนะครับก็ เจ้าของสถานที่คือ
พี่แพดดี้ครับ
อืมโอเคพี่เปดี้เขาทำอะไรอยู่นะ
พี่แพดดี้ก็ทำงานศิลปะครับ เรารู้จักกันตั้งแต่แบบ
งาน รู้จักกันมาตั้งแต่ที่บอกรั้วติดกัน
เด็กๆแล้วพี่ดี้เขาก็อยู่อนุสาวรีย์ชัยแล้วก็พวกเราเนี่ยก็ไป
อ๋อ
ฝากอาวุธฝากมีดฝากปืนที่อนุสาวรีย์ที่ร้านศิลปะ
อืม
เมื่อก่อนเขาก็มีพี่ชายชื่อพี่บ๊อบบี้ใช่ป่ะ
อืม
เราก็เอาไปอาศัยฝากอาวุธอ่ะ
ผมถามนิดนึงงานศิลปะตรงเนี้ยผมไม่ค่อย บางคนมองว่างานศิลปะคืองานแบบไหน ขอเดินดูได้ไหม
ก็ศิลปะมันก็กว้างอันนี้อาจจะต้องให้พี่แพดดี้อธิบายอีกทีนะครับว่า
อ่ะโอเค
ที่มาที่ไปของความเป็นมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
งั้น เดี๋ยวไปคุยงานศิลป
ได้ผมก็พาเดินดูเดี๋ยวเดินด้วย
อ่ะโอเค